โผครม.ใหม่การเข้าร่วมรัฐบาลก็ยังคงโควต้าเดิมนะคะก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้สิบเจ็ดเก้าอี้คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการรวมเก้าที่นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยรวมกับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกแปดที่นั่งส่วนพรรคภูมิใจไทยค่ะได้รับแปดเก้าอี้ก็คือสี่รัฐมนตรีช่วยและสี่รัฐมนตรีว่าการส่วนรวมไทยสร้างชาตินะคะได้รับสี่เก้าอี้สองรัฐมนตรีว่าการและสองรัฐมนตรีช่วยพรรคพลังประชารัฐสี่เก้าอี้เช่นเดียวกันค่ะสองรัฐมนตรีว่าการและสองรัฐมนตรีช่วยพรรคประชาชาติและพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคละหนึ่งรัฐมนตรีว่าการ สำหรับการปรับเปลี่ยนเบื้องต้นพรรคเพื่อไทยอาจมีการปรับเปลี่ยนไม่กี่ตำแหน่งโดยเฉพาะบุคคลที่ถูกปรับออกก็จะอยู่ที่รายชื่อที่ขึ้นให้หน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมมีชื่อของนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายเกรียงกำตินานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขณะที่รัฐมนตรีในสายของนายเศรษฐาทวีสินก็มีโอกาสถูกปรับพ้นครม.เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของนายพิชัยอาจจะหลุดออกไปค่ะแล้วก็มีการดันนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการแทนหากหาบุคคลที่เหมาะสมกว่านี้ไม่ได้ค่ะ ขณะเดียวกันก็มีการคาดการณ์รัฐมนตรีหน้าใหม่สามชื่อของพรรคเพื่อไทยนะคะประกอบไปด้วยนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะที่เคยช่วยงานนางสาวแพทองธารในการขับเคลื่อนงานของพรรคมาโดยตลอดแต่เมื่อนางสาวแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลขาธิการพรรคจึงเข้ามาทำหน้าที่ในครม.รวมถึงนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมที่เข้ามาในฝ่ายบริหารในฐานะที่เป็นตัวแทนภาคกทมและนางสาวขัตติยาสวัสดิผลสสบัญชีรายชื่อที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมนายพานทองแท้ชินวัตรจะได้รับโอกาสเข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่เพื่อไทยขยับนะคะคุณปวีณาพรรคร่วมรัฐบาลก็ขยับเหมือนกันแต่เป็นการขยับเพื่อยืนยันว่าเหมือนเดิมค่ะพรรคภูมิใจไทยยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคเช่นเดียวกับพรรคประชาชาติแล้วก็ชาติไทยพัฒนาที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
พรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังขอโควต้าเดิมค่ะโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรคยังคงดำรงตำแหน่งเดิมรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็ยังเป็นนายสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรค แต่จะมีการปรับเปลี่ยนเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมแทนนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลค่ะที่คาดว่าน่าจะเป็นนายเอกนัฏพร้อมพันธ์สสบัญชีรายชื่อในฐานะเลขาธิการพรรคจะมาดำรงตำแหน่งแทน ส่วนอีกหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยที่ยังว่างอยู่พรรคกำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าจะเป็นบุคคลภายในหรือว่าบุคคลภายนอก
แน่นอนค่ะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐก็ยังคงโควต้าเช่นเดิมนะคะแต่ก็มีกระแสข่าวเหมือนกันนะคะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีกระแสข่าวค่ะว่าจะมีชื่อของนายสันติพร้อมพัฒน์มาดำรงตำแหน่งแทนนะคะในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคและท่ามกลางกระแสการคาดการณ์ว่าจะมีการดึงพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงสสของไทยสร้างไทยมาเติมเสียงของรัฐบาลหรือไม่ล่าสุดจากการตรวจสอบข้อมูลนะคะพบว่าส่วนผสมของรัฐบาลนางสาวแพทองธารยังคงเป็นรัฐบาลชุดเดิมค่ะสิบเอ็ดพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็ยังไม่มีพรรคประชาธิปัตย์มาเข้าร่วมรัฐบาลตามที่มีกระแสข่าวแต่อย่างใดค่ะ